สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้อยู่กับมิมล้อเหล็กครับ โอ้ จานปอนหยุดหนึ่งวันครับ เดี๋ยวไปทำธุระก่อน <laughs> พี่มิมก็เลยจัดเองเลยครับไม่หยุดครับปีใหม่ครับ ปีใหม่ไม่หยุดครับ จะเข้าดาวอยู่บ่อเลยครับวันนี้ ใครจะหยุดก็หยุดไปครับ แต่หลายคนก็คงหยุดไปแล้วครับก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับผม ปีหน้าก็ขอให้ ดีกว่าเดิมดีกว่าปีนี้แล้วกันครับ ใครมาดูคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ ในปีหน้านะฮะ อ่า หมูเจ้าหยุดข่อยเฮ็ดงานข่อยก็จะรวยก่อนเด้อ <laughs> อ่าอย่างนั้นเนาะ โอ้ จันปอนเก็บขอบให้เรียบร้อยครับ โอ้ สวยจัดเลยครับพี่น้อง ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ ให้ทุกคนเข้าใจ ว่ามันสวยขนาดนี้ งานเนี้ยบครับ สระลูกนี้ ดูอะ ขอบนี้คมกริบ คมกริบครับ แจ๋ว เดี๋ยวต้องจัดหนักๆแล้วครับมันจะเลยงบประมาณแล้วแล้ว <laughs> เออนี่ต้องใส่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมันจะขาดทุนครับต้องจัดหนักหน่อย <laughs> ไม่ไม่ขาดทุนหรอกครับแต่กำไรมันจะเหลือน้อย ต้อง ใส่เยอะเป็นธรรมดาครับงานเหมาครับ ป๋าเหนียว มาแต่เช้าเลยครับป๋า ตอนนี้ก็ใกล้ประสบความสำเร็จแล้วครับอีกประมาณ วันสองวันก็น่าจะเสร็จครับก็น่าจะจบ ไม่วันวันนี้ก็ไม่เสร็จแล้วครับวันนี้ก็ใกล้เคียง แต่พรุ่งนี้ก็ น่าจะเสร็จนะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จ <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่หนึ่ง เสร็จปีใหม่พอดีครับ ไม่รีรอและไม่รอช้า อันนี้ก็ล้วงสุดมือครับ สุดมือสุดแขนเลยครับ งานเนี้ยหกล้อขึ้นไปเทไม่ได้นะครับ มันต้องเอาแมคโครไปทอยอ่ะ เทได้ระยะหนึ่งปุ๊บ มานิดนึงปุ๊บก็ต้องเอาไปทอยก่อน ทอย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  เพราะว่าหกล้อมันขึ้นไม่ได้ครับ ดินมันเฉะเนาะ ต้องเอามาทอยแบบนี้แหละ ก็จะเปลืองน้ำมันแมคโครหน่อยครับ แต่งานเสร็จเร็วก็โอเคนะ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าหกล้อขึ้นได้อะมันสบายเลย เปลืองน้ำมันเปลืองน้ำมันแน่นอนครับ สุด สุดบูมนี่นะ เขาว่าหยุดปีใหม่เสียเงินครับ ทำงานได้เงิน ทำงานดีกว่าครับ เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งข้างนอกเนาะ ไม่ได้วิ่งในหมู่บ้านหรืออะไรครับ ไม่ได้ไปรบกวนใครนะครับ ถ้าเราวิ่งในหมู่บ้านเราก็จะจอดอยู่นะครับ แต่อันนี้มันวิ่งปากบ่อครับ ไม่ได้รบกวนใครหรืออะไรยังไง ก็วิ่งไปครับ วิ่งได้ครับ วิ่งทั้งปีก็ได้ครับ เทศกาลไม่หยุดก็ได้ครับ ถ้ามีงานแบบนี้นะ เดี๋ยวค่อยไปฉลองกันตอนเย็นก็ได้ครับ อะไรเงี้ย ตอนเช้าก็ทำงานไป ใครยังไม่เคยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ถูกหวย รวยทรัพย์ไปเลย ถ้าถูกก็เอามาแบ่งผมด้วย แค่นั้นแหละ ไม่ยากครับ ถ้าถูกก็เอาแค่เอามาแบ่งผมด้วยนะ อย่าลืมล่ะ พี่แม็กนอนด้วยทุกวันเลยครับ พี่แม็ก สุดยอดเลย ไป เดี๋ยวพาไปดูข้างบนหน่อย ดูงานเราหน่อยครับ ตรงนี้นี่สูงท่วมหัวเลยครับ สูงสองเมตรกว่าเลยนะ บอกตรงๆ สูงมากครับ น่าจะไม่กว่าหรอก น่าจะสองเมตรนี่แหละ ก็ดูอะ หัวผมอยู่ประมาณเนี้ย <laughs> สูงไหม สูงนะครับ อุ้ยท่วมหัวอีหลีตัวนี้ อ๋อ แบบนี้ตะตุงน่าจะดันขึ้นดันขึ้นเลยหรือเปล่า จะมาได้ หรือว่าแกไม่ต้อง ไม่อยากเอาไมโครทอยหรือเปล่า แกก็ต้องทำแบบนี้นะ อันนี้ก็ตอนเย็นก็มาทอยไว้แล้วครับ ตอนเย็นก็ทอยไว้แล้ว อันนี้ถ้าตะตุงดันสูงได้ระดับเนี่ย ดันสูงขึ้นสองเมตรนี้ก็ไม่ต้องทอยครับ โอ้ สาวนัดลำซิ่งมาแล้วเว้ย มีน้ำมันป่ะน่ะ มีน้ำมันป่ะล่ะ
ไปซื้อให้ได้ห้าร้อยครับ
โอเค
เอาเอาแค่ห้าร้อย หาเงิน
ไหน
แม่มันเหลือน้อยเดียวพอจะ
อ๋อ โอเค
จะได้ดันปูแล้วก็
โอเค โอเค อันนี้ก็เซยเซยขึ้นเนาะ ปูนี่ปุ๊บ เซยไม่ต้อง
ก็ต้องเสียเวลา
ไม่ต้องเอาไมโครมาเฮ็ดเนาะ
นี่นี่ไป
เออ
ดีเดี๋ยวละ
สุดยอด มาจะเศร้าเลยวะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกันเดี๋ยวมันบ่มีเวลา
เออ ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ยัง ฮะ